ก่อนนั้น ยังไม่มีใครอยู่ข้างกาย
สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับสินค้าจากทาง Zowie นะฮะในเป็น mousepad นะครับ ในชื่อรุ่นว่า g-sr นะครับ คือมันจะเป็นขีดว่า g-sr นะ เป็น Competitive Gaming mousepad นะครับ นี่กล่องเขาก็ประมาณนี้ เป็นกล่องสีขาวล้วนนะครับ แพ็กเกจใหม่ของทางZowie เนี่ย จะเน้นให้เป็นสีขาวล้วนนะครับ แล้วบางสินค้าที่เคยเห็นนะครับ ไม่มีอะไรให้ดูเลยนะฮะ คือเป็นกล่องทึบสีขาวเลย แล้วก็เป็นชื่อรุ่นแค่นั้นเองนะฮะ ตรงนี้ก็จะมี หน้าต่างให้ได้เห็นหน้าตากันนิดหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับกล่องนะ จากที่เห็นไซส์เนี่ยก็เป็นไซส์ใหญ่นะครับ เป็นกล่องไซส์ใหญ่ g-sr นะ ถ้าเกิดจะเรียกสั้นๆก็คือ g-sr นะครับ เป็นแผ่นรองเมาส์ นี่คือหน้าตาของเขานะครับ นี่ เห็น texture ครั้งแรกเนี่ยเขาหลอกตานะ ตอนแรกที่เห็นไกลๆก็คือนึกว่ามันจะเป็นแบบขรุขระนะ แบบว่าขรุขระมาเลยอะแบบ contour มาเลยนะ แต่จริงๆแล้วเขาทำแค่เป็นลวดลายเท่านั้นเองนะครับ ลวดลายเขาเต็มๆก็จะประมาณนี้ เป็นแบบว่าโลโก้ Zowie นะครับ อารมณ์เหมือนปั๊มลงไปทุกอย่างเนี่ยเป็นลวดลายนะครับ ก็ จะให้ดู texture นะครับ สะท้อนแสงนิดนึงนะครับ บริเวณนี้ คือมันเป็น speed นะฮะ การันตีเลยว่าเป็น speed นะครับ เป็น speed เรียบเรียบสนิทนะครับผม แต่อยากจะบอกว่ามันไม่ลื่นมากนักนะครับผม ก็คือ เป็นความรู้สึกว่ามันเป็นเรียบแต่ไม่ลื่นปื๊ดอะนึกออกไหมเวลาเรามือเราวาดเมาส์ลงไปเนี่ย อุ้งมือเราบอกได้เลยว่ามันสากนิดนึง ก็คือมันฝืดนิดนึงนะครับ ความหนาก็ประมาณนี้นะครับ ความหนา ไม่แน่ใจว่าหนาเท่าไหร่นะครับ ที่กล่องเนี่ยก็ไม่ได้มีสเปคบอกไว้ด้วยนะฮะ ต้องขออภัยนะที่นี้นะ แต่ถ้าให้ประเมินนะก็ประมาณสัก 3-4 มิลนะครับ 3-4 มิล ก็ใช้ได้นะสำหรับความหนาประมาณนี้นะครับ ไม่ได้บางจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้หนามากนักนะครับผม นี่ ผิวด้านล่างนะครับ คือไม่ใช่เป็นแบบ คือมันจะไม่ใช่เส้นๆเหมือนกับแผ่นยี่ห้ออื่นนะ คือเขาจะทำเป็นแบบ เป็นผิวยางนะครับ ยางผสมผ้านะครับ ประมาณนั้นนะครับ อารมณ์ประมาณโพลิเมอร์นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไม่แน่ใจประมาณนี้ คือแบบลูบไปแล้วมันนิ่มอ่ะ มันนิ่มมันนุ่มนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะ คือเขาจะไม่ได้เป็นสักๆนะครับ เป็นเรียบไปเลย เป็นยางไปเลยนะครับ แล้วเวลาวางบนโต๊ะเนี่ย หนึบฮะ นี่ แทบจะไม่เลื่อนนะครับ ขยื่นไม่ได้เลยนะ นี่ เดี๋ยวลอง วางเมาส์ Zowie FK1 ครับผม กับการเล่นเกมนะ อันนี้คือ ถ่ายทอดกันประมาณความรู้สึกแล้วกันนะ เพราะว่ามัน test ให้ดูเป็นจิตใจลักษณะไม่ได้อยู่แล้วนะครับ นี่ ก็อย่างที่บอกฮะถ้าเกิดเทียบกับแบรนด์อื่นๆที่เขาทำเป็น speed เนี่ยผมจะรู้สึกได้แบบชัดเจนเลยว่า เจ้า Zowie GSR ตัวนี้เนี่ยมันจะฝืดกว่านะครับ เป็นผิวเรียบที่ฝืดกว่า speed ตัวอื่นๆนะครับนี่ฟังเสียงน่าจะรู้นะ ไม่รู้จะเข้าไปหรือเปล่า นี่ เวลาวาดเมาส์ลงไปเนี่ยรู้สึกว่าควบคุมได้ง่ายเลยนะครับ ส่วนตัวแล้วผมชอบนะประมาณนี้นะครับคือเป็น speed ที่ไม่ลื่นจนเกินไปทำให้เราควบคุมเมาส์ได้ ตามต้องการนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับเจ้า Zowie นะครับ GSR ตัวนี้ฮะเป็นแผ่นรองเมาส์สำหรับคนเล่นเกมระดับแข่งขันนะฮะใครที่สนใจนะก็ลองเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ msrcyber.com นะครับและร้าน gaming gear ชั้นนำโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นช็อปออนไลน์แล้วก็ร้านต่างๆนะครับผมวันนี้ผมและ FPSThailand นะฮะรวมไปถึง Zowie ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ใจล่องลอย ขอบคุณรัก
ขอบคุณรัก
ขอบคุณฟ้า
ขอบคุณฟ้าที่พาให้เธอได้มาเจอฉัน
ที่พาให้เธอได้มาเจอฉัน